สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ทั้งเก่าและใหม่และเพิ่งเข้ามาติดตามชมแม่หมอ แม่หมอกลับสวัสดีนะคะ <coughs> มาค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาในหัวข้อ คนที่กลั่นแกล้งคุณรู้ว่าบาป แต่ยังทำสิ่งที่เขาจะได้รับบทเรียนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คืออะไร นี่แหละค่ะ หัวข้อนี้ว้าวเป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ก่อนอื่นแม่หมอขอดูพลังงานนะคะว่าพลังงานของคนที่กลั่นแกล้งคุณนะคะ ชะตาชีวิตของเขาหรือพลังงานของเขาเป็นอย่างไรในช่วงนี้นะคะทำไมแม่หมอต้องเน้นพลังงานของเขาก่อน เพราะ หัวข้อนี้เกี่ยวกับเขาล้วนๆนะคะ เขาคนนั้นคือใครคือบุคคลที่กลั่นแกล้งคุณไม่จบไม่สิ้นนะคะ รู้ว่าสิ่งนี้ไม่ดีเป็นสิ่งที่บาปแต่ก็ท้าทายอำนาจของบาปกรรมนะคะ เรามาดูกัน กระจกโอ้โหกระจกขึ้นมาเลยนะคะ พลังงานของเขานะคะ <coughs> เป็นพลังงานที่ถือว่าดีมากๆค่ะ เขาเป็นพลังงานที่เข้าใจนะคะ เข้าใจบาปบุญคุณโทษ เข้าใจถึงผลของการกระทำเข้าใจถึงการเบียดเบียนชีวิตคนอื่น เข้าใจคำว่าบุญและบาป เขาเข้าใจสิ่งนี้แล้วเขาก็พยายามที่จะทำให้สิ่งนี้ดีที่สุดค่ะ แต่ทำไมสิ่งนี้ถึงเป็นกระจกสะท้อนนะคะ แม่หมอจะขยายว่าเป็นอะไรอย่างไรแบบไหนนะคะ โอ้โห เก้าดาบนะคะ สอง <coughs> จบ อำนาจ เบื่อหน่าย คำพูด ชื่อเสียง แบ่งปัน เครียด เวทมนต์ เสน่ห์ <coughs> พลังงานของเขานะคะ เป็นพลังงานรู้ทุกอย่าง รู้ผิดชอบชั่วดี รู้บาปบุญคุณโทษ รู้ทุกอย่างค่ะ แต่มันห้ามไม่ได้ ห้ามให้อยากได้อยากมีไม่ได้ ห้ามการที่อยากมีอำนาจ อยากได้ชื่อเสียง อยากให้คนนับหน้า ห้ามไม่ได้ค่ะ สิ่งนี้นะคะ เขาไม่สามารถที่จะทำให้กิเลสตัวนี้นะคะ จบไปได้ตัดไปได้ เขาอยากได้สิ่งที่ดีๆ ตอบกลับคืน แต่เขาให้นั้นคือให้การหวังผล ให้นั้นคือให้เพื่อประโยชน์ สิ่งไหนที่เขาให้สิ่งไหนที่เขาทำไปในเรื่องบุญกุศลบาปบุญคุณโทษนี่แหละค่ะ เขาทำแล้วเขามักจะหวังสิ่งนั้นตอบแทน ก็เลยกลายเป็นแทนที่จะได้สิ่งที่ดีๆกลับมากลับได้ความเครียดค่ะ ความเครียด เขาสวดมนต์ภาวนาเขาทำสิ่งที่ดีๆ แต่การสวดมนต์ภาวนากลั่นแกล้งผู้มีศีลกลั่นแกล้งผู้ปฏิบัติดีกลั่นแกล้งเพื่อ คิดว่าคาถานี้จะปกป้องตัวเองได้ ปกป้องสิ่งที่ไม่ดีให้กับตัวเองแต่ การที่จะสวดมนต์นะคะ ภาวนานะคะ ถ้าเรายังอยู่ในศีลไม่ได้ ถ้าเรายังละไม่ได้นะคะ การสวดมนต์ก็ไม่มีผลนะคะ ใช่อาจจะมีผลเป็นบางครั้งบางคราวที่สิ่งที่เป็นคาถาดีๆ ปกป้องคุ้มครองมักจะไม่ได้ผลนะคะ กับบุคคลที่รู้บาปบุญคุณโทษแต่ยังแกล้งคนอื่น แต่คาถาที่สาปแช่งคนอื่นจะได้ผลแปลกไหมล่ะคะทำไมถึงเป็นพลังงานลบ ใช้พลังงานลบสาปแช่งคนอื่นทำไมถึงต้อง ได้ผลนั่นเป็นเพราะว่าเป็น แรงดึงดูดบางอย่างที่ดึงดูดสิ่งที่ไม่ดีการกระทำที่ไม่ดีเข้าหาตัวเขานั่นเองค่ะ สิ่งไหนที่ไม่ดีนะคะ พอเขาส่งไปแล้วสิ่งนั้นได้ผลก็จริงแต่ผลตีกลับมาของเขานะคะ จะทำให้ชีวิตของเขานะคะ เครียดเป็นเท่าทวีคูณเลยค่ะ นี่แหละค่ะสิ่งที่อันตรายของการสวดมนต์นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะสวดมนต์นะคะ ยิ่งเป็นการสวดมนต์สาปแช่งคนอื่น หรือเป็นการสวดมนต์ทำให้คนอื่นเขานะคะ ตกทุกข์ได้ยากหรือกลั่นแกล้งเขาหรืออยากให้ชีวิตเขาพังนะคะ ทั้งที่คุณก็รู้ว่า สิ่งนี้ทำไปแล้วต้องมีผลกลับคืนมาแน่ๆนะคะ เป็นแรงบางอย่างที่พอสะท้อนกลับมาหานะคะ รุนแรงและก็น่ากลัวมากค่ะ นี่แหละค่ะ แล้วทำไมถึงเวลาสวดบทที่ดีๆ ให้พรให้กับสิ่งที่ดีทำไมถึงไม่เกิดขึ้นทำไมถึงไม่สะท้อนกลับมาหาบุคคลที่สวดมนต์ภาวนาให้แผ่เมตตาอย่างดีล่ะคะ นั่นเป็นเพราะเจตนาค่ะ เจตนา ว่าคุณได้ปล่อยละจริงๆไหม คุณได้ปฏิบัติจริงๆไหม หรือคุณทำเพื่อหวังผลประโยชน์ สิ่งนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะรับรู้นะคะ คุณก็จะยังไม่ได้รับค่ะ ทำไมความดีถึงทำยาก เมื่อเราไม่ทำความดีหรือเมื่อเราโกรธโมโหสิ่งนั้นทำไมถึงรุนแรงกว่าการทำความดีนี่แหละค่ะ แต่ความดีถ้าเราได้ทำแล้วถือว่ายั่งยืน นั่นคือการขัดเกลาชีวิตนะคะ ขัดเกลาจิตวิญญาณของเรา สิ่งดีๆ โอกาสดีๆรออยู่ข้างหน้าค่ะ แต่บางคนบอกว่าไม่รอหรอกค่ะ โอกาสดีๆ สิ่งดีๆน่ะนานเกินไป ขอใช้ชีวิตมีความสุขณปัจจุบันนี้ อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดแต่จะไม่เป็นแบบนั้นนะสิคะ ช่วงไหนที่คุณสนุกสนานกับชีวิตเพลิดเพลินกับชีวิตประมาทกับชีวิตนะคะ สิ่งที่น่ากลัวรออยู่ข้างหน้าค่ะ นี่แหละทำไมถึงมีคำพูดว่าอย่าประมาทกับชีวิตอะไรก็เกิดขึ้นได้นี่แหละค่ะเป็นดาบสองคมนะคะ นี่คือพลังงานของบุคคลที่กลั่นแกล้ง คือความคิดสิ่งที่อยู่ล้อมรอบสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่ผลกระทบจะกลับมาใน ชีวิตของเขานะคะ แล้วเรามาเข้าตามหัวข้อเลยค่ะ คนที่กลั่นแกล้งคุณนะคะ เขารู้ว่าบาปแต่เขาก็ยังทำสิ่งที่เขาจะได้รับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คืออะไรนะคะ <coughs> แม่หมอพอดียังไม่หายเจ็บคอดีก็เลยไม่ได้อัดคลิปไป2 วันนะคะ ไม่สบายค่ะ <coughs> วันนี้ก็ไปหาหมอมานะคะ คิดถึง FC ทุกๆคนทุกๆท่านค่ะ วันไหนไม่ได้อัดคลิปก็เหมือนมีพลังงาน โอ้ยเป็นห่วงแม่หมอคิดถึงแม่หมอ แม่หมอก็คิดถึง FC ทุกคนเช่นเดียวกันค่ะ เป็นห่วงว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ มาดูนะคะ สิ่งที่เขาจะได้รับนะคะ หัวใจ โอ้โห พิษ โอ้โห <coughs> เฝ้าคอย ครอบครัว ความทุกข์ รอคอย ความทุกข์ยากการเริ่มต้นใหม่ การเดินจากคู่ครอง ชื่อเสียง เบื่อหน่ายเซ็ง <coughs> สิ่งที่เขาจะได้รับนะคะ คนที่กลั่นแกล้งคุณรู้ว่าสิ่งนั้นทำไปแล้วเป็นบาป รู้เรื่องบาปบุญคุณโทษ รู้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ก็ยังกระทำนะคะ สิ่งที่เขาจะได้รับนะคะ นั่นก็คือชีวิตของเขานะคะ จะโดนอยู่กับพลังงานของคนที่มีพิษ คนที่สิ่งที่เขากระทำนะคะ ทุกอย่างที่เขาลงทุนไป ทุกอย่างที่เขาเฝ้าหวัง ทุกอย่างที่เขาวางไว้สวยงามนะคะ มักจะร้อนเหมือนดังไฟค่ะ ร้อนเหมือนดังไฟ ผู้คนที่เข้ามาก็มีแต่ผู้คนที่ศีลเสมอกันกับบุคคลที่กลั่นแกล้งคุณนะคะ ไม่ว่าสิ่งไหนที่เขารอคอย ไพ่ขึ้นไพ่รอคอยขึ้นเยอะมาก เขารอคอยสิ่งไหนเขามักที่จะไม่สมหวังค่ะ เรื่องครอบครัวเขาก็มีปัญหาทุกข์ค่ะ อยากเริ่มต้นใหม่ ครอบครัวมีปัญหา มีการเดินจาก มีการไม่เข้าใจกัน คู่ครองคู่คนแต่งงานชีวิตคู่ครองนะคะ ก็มีแต่เรื่องที่นำมาซึ่งปัญหาเรื่องการเงินนะคะ ชื่อเสียงนะคะ พอจะมีก็ด่างพร้อยไปในทิศทางที่ไม่ดี ทั้งที่นะคะ ทั้งที่ก็วางแผนหรือทำสิ่งที่ดีให้ผู้คนเห็นค่ะ แต่ก็หนีไม่พ้นค่ะหนีไม่พ้นของการกระทำค่ะ เป็นเหมือนบุคคลที่ใจดี เป็นเหมือนบุคคลที่ทำแต่สิ่งที่ดีๆ แต่เจตนาของเขานะคะ เจตนาในการที่เขาสวดมนต์ภาวนา เจตนาของเขาที่เขาโยนความผิด สิ่งที่ไม่ดีให้กับคนที่เขาไม่ชอบ ให้กับคนที่ เขาอยากจะกลั่นแกล้งเพราะความหมั่นไส้ทั้งที่รู้นะคะ ไม่กลัวบาปบุญคุณโทษนะคะ ท้าทายกฎแห่งกรรมนะคะ นี่แหละค่ะ บาปที่ เขาจะต้องเจอก็คือความทุกข์ยากค่ะ ความทุกข์ยากทั้งที่เขาก็เป็นคนมีเงินมีชื่อเสียงนะคะ เขาอยู่ระดับที่ว่าโอเค แต่สิ่งที่เขาได้มาไม่มีความสุขค่ะ เขาจะเติมไม่เต็มกับตัวเองค่ะ เขามีเยอะขนาดไหน เขามีมากขนาดไหน เขาจะรู้สึกว่าว่างเปล่า เหมือนเขาต้องหา ทั้งที่เขาอยากหยุดเขาหยุดไม่ได้ เหมือนคนที่ติดนิสัยที่วิ่ง ต้องวิ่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 งอยู่ตลอด พอวันหนึ่งพัก เหมือนตัวเองรู้สึกเจ็บปวดร่างกายต้องวิ่งนะคะ ต้องวิ่ง นี่แหละค่ะ คือมีบางอย่างที่กำหนดให้เขาต้องเป็นไปในทิศทางนี้ นั่นก็คือสิ่งที่เขานะคะ ยังไม่รู้ตัวว่านี่คือเวรกรรมที่ย้อนสนองสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังลงโทษเขาในสิ่งที่เขาไม่รู้จักพอ ในเมื่อเขาไม่รู้จักพอเขาสาปแช่งคนอื่น ทั้งที่เขาก็รู้ถึงเรื่องบาปบุญ แต่เขามองข้ามจุดนี้นะคะ ในขณะที่เขามีความสุขเขามีทุกอย่างแล้ว แต่สิ่งที่จะน่ากลัวที่สุดคือจิตวิญญาณของเขานะคะ ไม่สงบสุข ทุกข์อยู่ตลอดเวลา มีครอบครัวก็เหมือนไม่มี มีหน้าที่การงาน มีอำนาจก็เหมือนไม่มี ไม่มีความสุข คือทุกข์ในใจ ซึ่งคนภายนอกมองจะเหมือนเขาว้าว บริบูรณ์สมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นคนที่อุดมสมบูรณ์ เป็นคนที่เพียบพร้อมเต็มไปด้วยความดีงาม เป็นไปด้วยสิ่งที่ดีๆ แต่หารู้ไหมค่ะ ในจิตวิญญาณของเขาเป็นสภาพนี้เลยค่ะ เติมไม่เต็มค่ะ แล้วก็เบื่อเซ็ง เบื่อเซ็งทุกข์ในใจทุกข์ในจิตวิญญาณ ทุกข์ในใจทุกข์ในจิตวิญญาณนี่ทุกข์จริงๆนะคะ ถ้าใครไม่เจอนี่จะรู้เลยค่ะ เมื่อใดที่เราอายุมากขึ้น เมื่อไรที่เราสุขภาพไม่ดี เมื่อไรที่เกิดปัญหามา ทุกข์นั้นจะสอนให้เราคำว่าไฟในอกนรกในใจ บาปกรรมจะลงโทษนะมีแบบไหน จะได้รู้ถึงจุดนั้นค่ะ น่ากลัวนะคะ นี่แหละค่ะ คือพลังงานนะคะ คนที่รู้ว่าบาปบุญมีแต่ก็ยังฝืนที่จะทำ เพราะความที่อยากเห็นคนอื่นทุกข์เหมือนกัน รับไม่ได้ที่เห็นคนอื่นมีความสุขแล้ว อยากให้เขาเจอชะตากรรมเหมือนตัวเอง เขาก็จะวนเวียนอยู่กับจุดนั้นค่ะ ซึ่งเขาไม่รู้หรอกค่ะว่าบุคคลที่เขาอาจจะสาปแช่งหรือบุคคลที่เขาอาจจะทำอะไรที่ท้าทายกฎแห่งกรรมนะคะ ในช่วงที่ตัวเองมีพร้อมเพียบพร้อมวัตถุภายนอกสุขภาพ แต่ไม่มีใครหนีพ้นนะคะ ไม่มีใครหนีพ้นเพราะพลังงานของเขานะคะ ช่วงนี้อยู่ในช่วงที่เศร้าโศกเสียใจค่ะ อาจจะเป็นช่วงที่กำลังอยู่ในช่วงที่หาตัวเอง อยากจะหยุดทุกสิ่งทุกอย่างแต่หยุดไม่ได้ เพราะเวรกรรมให้เขานะคะ ต้องชดใช้ในสิ่งที่เขาได้กระทำค่ะ นี่แหละค่ะ เรามาดูนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกจะเตือนอะไรไหม อันนี้เป็นพลังงานล้วนๆของคนที่กลั่นแกล้งคุณนะคะ ซึ่งแม่หมอไม่ได้เปิดเกี่ยวกับคุณนะคะ คนที่กลั่นแกล้งนะคะ ที่เขารู้ว่าบาปแต่ก็ยังทำนะคะ <coughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากแนะนำอะไรคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะแนะนำกับคุณนะคะ ทุกอย่างมักจะมีสองด้านเสมอค่ะ ถ้าคุณนะคะยึดมั่นในความดีแล้วจงทำต่อไปค่ะ ไม่ว่าจะเจออะไรเข้ามาในชีวิต อาจจะมีบ้างที่ช่วงที่เรานะคะ อาจจะเดินโดนสิ่งที่ไม่ดีมามีผลกระทบ เพราะเราก็ยังไม่เข้มแข็งใช่ไหมคะ เมื่อคุณอยู่ในสิ่งที่คุณนะคะ ยึดมั่นถือมั่นปฏิบัติทั้งทางโลกและทางธรรม อยู่ในศีลธรรมนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเข้ามาในชีวิตนะคะ คุณจะมีเกราะป้องกันของตัวเองค่ะ จะแคล้วคลาดปลอดภัยไปในตัวของคุณเองค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะรู้ท่านจะเห็นเองค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอย่าได้กลัวอย่าได้วิตกกังวลนะคะ เพราะว่าวันข้างหน้าของคุณนะคะจะเป็นถึงแสงสว่างจะเป็นถึง The Sun ชีวิตจะอุดมสมบูรณ์ด้วยความสุขทั้งภายนอกและภายในจิตใจจิตวิญญาณของคุณนะคะ ขอให้เพียงแต่ว่าไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์อะไร ไม่ว่าคุณจะเจอวิกฤตอะไร ไม่ว่าคุณจะรู้ว่าบุคคลที่ไม่ชอบคุณนะคะ เขาอาจจะใช้สิ่งที่สาปแช่งคุณคาถาเผาพริกเผาไม่ต้องกังวลนะคะ ถ้าคุณเป็นคนดีอยู่ในศีลธรรม ไม่มีอะไรทำคุณได้ค่ะ ทุกการกระทำมักจะมีผลย้อนสนองกลับคืนค่ะ ยิ่งคนนั้นเขารู้เมื่อเขารู้ว่าบาปกรรมมีแต่เขายังทำวันหนึ่งพริกที่เขาเผาคาถาที่เขาแช่ง ก็จะย้อนกลับคืนไปหาเขาค่ะ ยิ่งเท่าทวีคูณน่ากลัวมากนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อคุณนะคะ ปล่อยวางณจุดนี้ได้อย่าได้กลัวค่ะ อย่าได้กลัวอะไรทั้งสิ้นนะคะ จงมุ่งมั่นตั้งใจในสิ่งที่คุณทำและปฏิบัติค่ะคำว่าเวรกรรมคำว่าบาปบุญคุณโทษไม่มีใครหนีพ้นนะคะกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอค่ะ เราสาดอะไรไปให้คนอื่นสิ่งนั้นก็จะสะท้อนกลับมาค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้นะคะให้พรดีๆ ให้สิ่งที่ดีๆ ให้ความรู้สึกที่ดีๆนะคะถ้าเขาจะไม่รับเป็นเรื่องของเขาแต่เรื่องของเราคือเราให้แต่สิ่งที่ดีๆนะคะ แล้วทุกอย่างจะกลับคืนมาหาเราอาจจะช้า แต่สิ่งที่ช้าเนี่ยจะทำให้ชีวิตของเรานะคะ เดินไปในทิศทางที่ดีผลักดันให้เราเจอคนที่ดีผลักดันให้เราออกจากบุคคลที่ไม่ศีลเสมอกันกับเราค่ะ นี่แหละค่ะทำไมถึงต้องทำความดีนะคะ ความดีทำยากค่ะ แต่ความดีทำยากสำหรับคนที่ปฏิบัติอยู่แล้วค่ะ เอ้ยไม่ใช่แม่หมอพูดผิดขอโทษค่ะ ความดีทำยากสำหรับคนที่เขานะคะไม่เคยทำความดีเลยค่ะ แต่ความดีทำง่ายสำหรับบุคคลที่ทำอย่างเสมอต้นเสมอปลายเข้าใจชีวิตเข้าใจสัจธรรม นี่แหละค่ะทำไมถึงแตกต่างกันแต่สิ่งที่ไม่ดีคนดีทำยากค่ะ เพราะคนดีมีศีลธรรมมีสามัญสำนึกมีจิตวิญญาณที่ตื่นรู้ แตกต่างกับคนที่เขานะคะ เป็นคนที่อยากจะทำความดี รู้ว่าบาปบุญคุณโทษก็มีพยายามปรับเปลี่ยนชีวิต ปรับเปลี่ยนจิตวิญญาณให้เกิดขึ้น แต่เจ้ากรรมนายเวรบางครั้งเจ้ากรรมนายเวรของเขาก็ไม่ยอมค่ะ ก็ไม่ยอมเขาก็ผลักดันและดึงเขานะคะ ให้เขาทำพลาดได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นอันนี้คือเรื่องของเขาแล้วล่ะค่ะ ถ้าเขาไม่อยากจะพลาด เขาก็ต้องปรับเปลี่ยนค่ะ ต้องฝืนที่จะทำสิ่งที่ดีๆนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องฝืนทั้งนั้นล่ะค่ะ พอเราฝืนเราปล่อยวางได้เราเริ่มดีขึ้น แล้วทุกอย่างจะเข้าใจจิตวิญญาณเราก็จะเข้าใจแล้วเราจะผ่านบททดสอบหลายๆอย่างไปได้นะคะ บนโลกนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆค่ะ การฝึกจิตวิญญาณให้เข้มแข็งก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสิ่งไหนได้มาง่ายๆ เราก็จะไม่รู้คุณค่าค่ะ ความดีเหมือนกันค่ะ ถ้าทำแล้วได้ผลทันทีทันใดบนโลกนี้คงจะไม่มีความคำว่าเวียนว่ายตายเกิดนะคะ นี่แหละค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกคุณนะคะ เมื่อคุณทำได้ระดับนี้แล้วจงรักษาสิ่งที่คุณมีให้ได้นะคะ การทำดีเราทำได้แต่สิ่งที่เราจะรักษาให้ไปถึงตลอดรอดฝั่งเนี่ยแหละค่ะ เป็นสิ่งสำคัญมากกับชีวิตประจำวันเหมือนกันกับที่เราหาเงินทำงานนี่แหละค่ะ เราทำงานเรามีเงินเดือน เราก็ทำขยันทำทุกวันนะคะ แต่เราจะเก็บเงินแต่ละบาทเนี่ยสะสมให้เขาอยู่กับเราเนี่ยจนบั้นปลายชีวิตเนี่ยเราจะรักษาเขาไว้ได้ไหม บางทีก็มีบางอย่างมาดึงดูดไปโน่นไปนี่นี่แหละค่ะทำไมถึงต้องสร้างบุญบารมีเพื่อเป็นเกราะป้องกันรักษาสิ่งที่เป็นของของเรานะคะ บนโลกมนุษย์นี้นะคะ อย่างน้อยๆก็จะได้คุ้มครองให้เราเดินตลอดรอดฝั่ง ไม่ต้องมากังวลเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เราต้องปฏิบัติในขณะที่เราปฏิบัติหน้าที่ทางธรรมนะคะ โอเคนะคะ วันนี้แม่หมอก็คงจะจบเพียงเท่านี้ในหัวข้อนี้นะคะ เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ ถ้าแม่หมอพูดผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยณที่นี้นะคะ สติปัญญาศีลธรรมจะทำให้เราเดินทั้งทางโลกและทางธรรมผิดพลาดน้อยที่สุด และเป็นเกราะป้องกันให้เราแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ แม่หมอขออวยพรให้ทุกคนนะคะ ประสบผลสำเร็จทั้งหน้าที่การงานด้านครอบครัวและก็ด้านความรัก และที่สำคัญเลยนะคะ เพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ที่เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ก็ขอให้หายเร็วๆนะคะ ที่สุขภาพดีอยู่แล้วก็ขอให้ดียิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะ เรามาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ